คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งที่แพงกว่าทองคำไม่ใช่เพชร ไม่ใช่น้ำมัน แต่กลับเป็นของเหลวสีฟ้าที่ไหลเวียนอยู่ในร่างของสิ่งมีชีวิตโบราณชนิดหนึ่ง สิ่งมีชีวิตที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกมาตั้งแต่ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน และของเหลวนี้กำลังช่วยชีวิตมนุษย์นับล้านคน
Sub Secrets เพราะบางความรู้ไม่ได้อยู่บนหน้าแรก SubSecrets
วันนี้ฉันจะพาคุณไปเจาะลึกเลือดสีฟ้าของแมงดาทะเล สิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่ทั้งน่าทึ่งและน่าตกใจไปพร้อมๆกัน แมงดาทะเล ไม่ใช่แมงดาที่เรากิน ไม่ใช่ปูแล้วก็ไม่ใช่แมงดาในความหมายลบๆอย่างที่เราเรียกกัน จริงๆแล้วมันคือสัตว์โบราณที่ใกล้เคียงกับแมงมุมและแมงป่องมากกว่าปูเสียอีก รูปร่างเหมือนเกราะโบราณและมันอยู่รอดมาได้ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์สูญพันธุ์ เรียกได้ว่า แมงดาทะเลคือฟอสซิลมีชีวิต ที่ยังคงเดินอยู่บนชายหาดจนถึงปัจจุบันค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้แมงดาทะเลโดดเด่นที่สุดก็คือเลือดของมันค่ะ เลือดของมนุษย์มีฮีโมโกลบินที่มีธาตุเหล็กสีแดง แต่เลือดของแมงดาทะเลมีฮีโมไซยานินที่มีทองแดงเป็นองค์ประกอบ ทำให้เลือดเป็นสีฟ้าใส และนี่เองคือกุญแจสำคัญที่ทำให้เลือดของมันเป็นที่ต้องการอย่างมหาศาล คุณอาจสงสัยว่า แค่เลือดสีฟ้าจะมีค่าอะไรนักหนา คำตอบก็คือ เลือดแมงดาทะเลมีสารพิเศษชื่อว่า แอล เอ แอล หรือ Limulus Amebocyte Lysate สารตัวนี้สามารถตรวจจับเชื้อแบคทีเรียชนิดแกรมลบ และสารพิษที่ชื่อเอนโดท็อกซินได้แม้ในปริมาณเพียงเล็กน้อย ซึ่งสารพิษนี้หากปนเปื้อนในวัคซีนหรือยาฉีดเข้าสู่ร่างกาย อาจทำให้เสียชีวิตได้ทันที นี่คือเหตุผลที่เลือดแมงดาทะเลถูกนำมาใช้ทดสอบความปลอดภัยของวัคซีน ยาปฏิชีวนะ และอุปกรณ์ทางการแพทย์ทุกชนิด พูดง่ายๆ คือถ้าไม่มีเลือดสีฟ้านี้ มนุษย์อาจไม่มีวัคซีนที่ปลอดภัยใช้กันอย่างทุกวันนี้ค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าเลือดแมงดาทะเลหนึ่งลิตร มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆครึ่งล้านบาทเลยทีเดียว แพงกว่าทองคำหลายเท่า เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ผลิตได้ง่ายๆ และยังต้องอาศัยสิ่งมีชีวิตโบราณชนิดนี้เท่านั้น แมงดาทะเลจะถูกจับขึ้นมาเจาะเลือดออกจากร่างกายบางส่วน แล้วถูกปล่อยกลับสู่ทะเล แต่ไม่ใช่ทุกตัวที่จะรอด งานวิจัยพบว่ามีแมงดาทะเลจำนวนไม่น้อยที่ตายหลังการเก็บเลือด และสิ่งนี้กำลังสร้างคำถามครั้งใหญ่ด้านจริยธรรมและสิ่งแวดล้อม นักวิทยาศาสตร์จึงพยายามหาทางออก
โดยการพัฒนาสารสังเคราะห์ที่ชื่อว่า Recombinant Factor C ซึ่งสามารถทำหน้าที่แทนเลือดแมงดาทะเลได้ หลายบริษัทยาเริ่มหันมาใช้ทางเลือกนี้ เพื่อลดการพึ่งพาสิ่งมีชีวิตจากธรรมชาติ แต่กระบวนการเปลี่ยนผ่านก็ยังไม่เกิดขึ้นเต็มที่ค่ะ แมงดาทะเลไม่ได้สำคัญแค่เรื่องเลือดนะคะ ไข่ของมันยังเป็นแหล่งอาหารหลักของนกอพยพหลายชนิด โดยเฉพาะนกที่เดินทางไกลครึ่งโลก ถ้าไม่มีไข่แมงดาทะเล นกจำนวนมากอาจสูญพันธุ์ นี่คือเหตุผลที่วิกฤตของแมงดาทะเล เป็นวิกฤตที่เชื่อมโยงไปถึงระบบนิเวศทั้งวงจรค่ะ จากสัตว์ที่หน้าตาเหมือนกรอบโบราณ กลับกลายเป็นผู้พิทักษ์ที่เงียบงันของวงการแพทย์ เลือดสีฟ้า ที่แพงกว่าทองคำ คือสัญลักษณ์ที่บอกเราว่า บางครั้งของที่มีค่าที่สุด อาจไม่ได้อยู่ในรูปแบบที่เราคาดคิด แล้วคุณล่ะคะ คิดอย่างไรกับการที่มนุษย์พึ่งพาเลือดของแมงดาทะเล ควรหันไปใช้ทางเลือกสังเคราะห์แทนหรือไม่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ ถ้าชอบเรื่องราววิทยาศาสตร์ลึกลับแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ
<laughs>
Sub Secrets.